Elite Pass ซีซั่นที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่แค่ดูจากหน้าตาก็โคตรสวย รอบนี้นะครับจะมาในส่วนของชุดตัวตลกนะครับทุกคนเท่สุดๆ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราเปิดไปนะครับ 1,000 เพชรเราได้ทำการจอง Elite Pass ไว้แล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ Elite Pass มาถึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกดรับทั้งหมด เย็ดแค่นี่ก็คือของทั้งหมดที่เราได้มานะครับ มาตกลงไป โอ้โหโคตรเฟี้ยวอะครับทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวมีการแถมหน้ากากให้ด้วย ไม่ซื้อไม่ได้ละทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะเปิดตัวมาอย่างห้าวๆอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆพี่ก็มีเรื่องทุกข์ใจมาพอสมควรนะครับ เมื่อประมาณมะรืนก่อนนะครับ ได้มีข่าวออกมาทำให้พี่ช็อกมากพอสมควรนะครับ นั่นก็คือข่าวของการเสียของน้าค่อมนะครับ คือจริงๆเนี่ยอันนี้พูดจากใจจริงเลยนะครับน้าค่อมเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในวงการตลกที่ผมชอบคนคนหนึ่งนะครับ คือน้าค่อมเขาอยู่ในวงการตั้งแต่ผมยังไม่เกิดอะผมเกิดขึ้นมาเนี่ยอยู่บนโลกผมก็เห็นน้าเขาเล่นตลกแล้ว แล้วก็อีกอย่างหลายเรื่องในภาพยนตร์นะครับ ตอนนั้นเนี่ยพี่ก็ยังเป็นเด็กกระโปรงอะดีลูกแก้วตามแถวบ้านนะครับ ผมก็รู้สึกช็อกอยู่นะครับ คือจริงๆผมไม่อยากให้น้าไปเร็วกว่านี้นะครับ แต่ก็เนาะคือช่วงนี้นะครับก็มีข่าวโควิดมาแรงมากนะครับ พี่ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ออกไปไหนเนี่ยกรุณาสวมใส่แมสด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ป้องกันเชื้อโรค ถ้าไม่จำเป็นนะครับ แนะนำให้อยู่บ้าน คือจริงๆผมเสียดายว่ะ แต่ผมไม่ได้ซื้อเสื้อของน้าค่อมไว้นะครับ แต่อย่างน้อยก็ยังเหลือแว่นนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของน้าค่อมนะครับที่มา feat กับ Free Fire ตอนนี้พี่ก็เอามาใส่นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งของที่เป็นชิ้นระลึกอันสุดท้ายของผมที่ผมมีนะครับ
The things we keep inside. I know I'll be alright, I'll fight with will and time.
Yeah.
I won't lose my
Wake up and every day told me a promise that I would make it one day as an artist. Music's the only thing keeping me honest. I know that I want it, I'm hoping I got it. Addicted to all this remotely melodic. See how some people become alcoholics. Addiction is real, but mine isn't as toxic. Although sometimes I feel a little psychotic. I know that I got it in me, can't stop what's in me to the top. Believe me, I'm not resisting, it's all beginning. I'm all but willing to break the ceiling, oh. I take a chance and do it, take a stance and prove it to yourself, improving. Every day you're moving, every day's a new one. Don't fear to lose one, bounce back and move on.
The things we keep inside. I know I'll be.
ของที่ระลึกจากน้าค่อมนะครับ ที่เป็นแว่นตาที่ GM เอามาขายนะครับ พี่จะใส่ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ในการเล่นเกม ในเมื่อเหลืออีก 6 คนที่หลงเหลือยังอยู่ในแมตช์นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาตามล่าเข้าในเกมกันเลยดีกว่า เพราะว่าอันนี้เป็นห้องไฮไลท์นะครับที่พี่สร้างขึ้นมานะครับผม ส่วนคนที่เหลือนะครับ ก็เป็นผู้เล่นทางบ้านนะฮะไม่รู้ว่าใครเข้ามาบ้าง สุ่มโดนใครก็ขอให้เล่นตึงๆเนอะมาจังหวะนี้มาผมขอฟัดไฮไลท์กับเขากันเลยดีกว่าครับ อุ้ย อุ้ยเข้าหัวนะ อะไรครับอะไร อะไรครับอะไร หยกหยกไปก่อน อะไรครับน้องพี่แค่แกล้งเล่นเฉยๆครับ อะไรนะคอมแล้วก็อะไรมึงต่อเลย สวัสดีครับพอดีพี่เพิ่งมาจากการไว้อะไร พวกเองหมดประโยชน์แล้ว ขอแค่ให้คนครบ10คนพี่ก็จะสามารถเข้าห้องได้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคือเราขาดคนมากนะครับพี่ก็เลยกดมากับเพื่อนแค่2คนแล้วทีนี้ก็ไปสุ่มผู้เล่นอีกทางบ้านอีก8คนให้เป็น10คนพอดี มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นทีเผลอ เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไม่รู้จักคำว่าไฮไลท์หรือเปล่าวะ ไม่รู้จักไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสั่งสอนให้รู้ว่า ไฮไลท์เขายิง โอ้โห เดี๋ยวจะสั่งสอนให้รู้ว่าไฮไลท์เขายิงกันยังไงโอ้ยโอ้ยก่อสามพัง เบาไอ้น้อง ลั่นแล้วใช่ไหมครับ2 เมตรเมื่อกี้ ว่าไงว่าไงคุณคือผู้โชคดีผู้สุดท้ายให้เขาพันยาไปนายไม่รู้จักคำว่าไฮไลท์สินะเพื่อน เดี๋ยวจะสอนให้รู้จักเองว่าไฮไลท์เขาทำยังไง เฮ้ยลืมไปนี่หว่าเราปรับเลือด500เดี๋ยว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 โอ้โห What the fuck คนนี้รู้จักไฮไลท์ว่ะมาจังหวะนี้เพื่อนปัดซ้ายปัดขวาโยกมาจังหวะนี้ ดึงหัวโอ้โหไม่ดึงครับตัดสินใจที่จะตั้ง ice wall หันกลับมาสวนกลับมามองไม่เห็นศัตรูยิงยังไงมาด้านซ้ายศัตรูมาด้านซ้ายว่ายังไงว่ายังไงผมโอ้โหยิงว่าไปหนึ่ง step จังหวะนี้ยังไงต่อแล้วไงต่ออัดตัวไปหนึ่งทีแล้วยังไง โดนระยะจุดหรือไม่โชว์ step โชว์ step ลูกซองเฮ้ยเข้าหัวแดงเถือกไม่ตายได้ไงครับทุกคนเพราะว่าเป็นเลือด500นะครับระวังนะจ้าระวังนะจ้าผู้เล่นสุ่มมาทางบ้านนะครับบางคนก็ไม่รู้จักไฮไลท์นะครับ โป้งมาแล้วระวัง ระวัง2 เมตรนะครับ ระวัง2 เมตรนะครับผมระวังระวังระวังกดไลค์เลยกดไลค์ให้เลยกดไลค์ให้เลยน่าจะไม่ทันได้เล่น2 เมตรแล้วแหละจังหวะนี้โอ้ชิบหายชิบหายแตกแตกแม่แตกแม่แตกแม่โดนสายเข้า ไอ้บอไอ้บอโอ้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 เบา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  เบาเบาเพื่อนเบาเบาเบา โอ้โหเย็ดแค่เสียงกับระเบิดอีกอย่างเฟี้ยวไม่เอาไม่เอา นี่มันกะคากตายเลยนี่ว่า นี่ครับนี่ครับนี่ครับไม่รู้จักไฮลงไฮไลท์ กดตัวคืนบ้างกดตัวคืนบ้างครับทีมคุณเล่นก่อน มีคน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 โดนนัดเดียวถึงเมีย นัดเดียวหลับได้นะนัดเดียวหลับได้นะไม่พันยา โป้ง เออแล้วไงยิงลุ้นอยู่ โดนอัดตัวไปครับในที่สุด จัดอันดับ 4v4 ซีซั่นที่ 6 ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ 9 ดาวเป็นที่เรียบร้อยเลยครับทุกคนขอพลังของน้าค่อมจงสถิตอยู่ที่ตัวผมเพื่อที่จะชิงชัยชนะดาวที่ 10 มาด้วยเถิดเราจะกดกันที่ solo rank กันเลยดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าเราเล่นแมตช์เมื่อกี้รู้สึกว่าไม่สะใจครับพี่ก็เลยแบบว่าไปถล่มใน rank ต่อกันเลยอีกเลยครับทุกคนเราจะมาดูกันนะครับว่า rank จะบันเทิงแค่ไหนเต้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 น รอบนี้นะครับขอให้เจอทีมดีๆเข้าไว้ รอบนี้เรามากับชุดที่ไว้อะไรน้าค่อมนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะใส่แว่นตาแว่นนี้เป็นรอบสุดท้าย เฮ้ยมีตัวมาป่ะ เอาเดเอาเด ผมมีโล่โกงจัด มีโล่โอ้โหโดนลุม3ตัวทุกคนขอโทษครับรู้สึกว่าจะมีคนที่แบบว่ามาเป็นคู่นะครับผมไม่รู้จากที่เดาดูเนี่ยเบอร์2กับเบอร์3น่าจะมาด้วยกันมาเป็นคู่เลย ให้กูแบกอีกแล้วไม่เอานะแบบนี้ อันนี้เราไม่มีไอ้วอลนะครับเราแบบวิ่งมาเฉื่อยๆแบบโง่ๆเลยนะครับทุกคนสวยไม่มีใครเฝ้า ไม่มีใครเฝ้าก็เสร็จหมาเด้ เรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง <laughs> เกือบแตก เราเอาตัวเลยดีกว่าเอาปืนมัน ดิมาดิ ฟาร์มาร์ก็เฟียวได้ฟาร์มาร์ก็เฟียวได้ พันยาแป๊บหนึ่งเพื่อน เดี๋ยวไปช่วยครับ เอ๊ะมีตัวมามีตัวมามีตัวมา ปกปิดรอยเท้าแล้วก็ยิงโอ้โหปืนนั่งลงนั่งลงหยอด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 นี่ไงสเต็ปสเต็ป ยิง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 ซ้ำ เล่นอะไรต้องมีเหลี่ยมเอ้าจบแล้วเหรอครับ แอคหน่อยครับแอคหน่อยนี่แว่นตาน้าค่อมนี่แบบใส่กับอะไรก็ดูเท่ไปหมดเลยมารอบนี้เมื่อกี้เราไม่มีเกาะครับจัดเกาะมา โอเคตอนนี้เรามีของครบเรียบร้อยตอนนี้พร้อมบวกแล้วคือบวกได้ทุกสถานการณ์อะตอนนี้ไหนดูซิทางนู้นจะเอาอะไรมาซื้อผมรอบนี้ผมมากับปืน Woodpecker เอาไว้ตัดเลือดโดยเฉพาะนะครับ รีบแท้รีบแท้รีบแท้นั่นไงกูว่าละ พูดไม่ขาดคำเลย มีระเบิดหนึ่งลูกครับ ไม่เป็นไรเพื่อนมรดกที่นายเอามาให้โอ้ยโอ้โหไอ้วอเพื่อนไอ้วอไอ้วอ เมียบักออมเมียบักออมช่วยกูหน่อย เมียบักออม <laughs> ได้สวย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  หลังเข้าไหมเนี่ยกลัวหลังเข้ามากเลยตอนนี้เฮ้ยเอาว่ะคืออยากให้ GM แบบว่าทำหมวด1-1มาหน่อยนะครับพอดีว่า เดิมทีพี่เป็นพวกที่แบบชอบฉายเดี่ยวอยู่แล้วครับ โอ๊ยโอ๊ยโดนตัดเลือด หัวโยก แลกกันไปน้องแลกกันไปน้อง เอาเฮ้ยไม่แลกไม่แลกเพื่อนซ้ำให้ เอ้ยคนเบอร์สองนี่ครบดีจัดว่ะ รอบนี้ไม่แชมป์ไม่ได้แล้วครับทุกคน รอบนี้ไม่แชมป์ไม่ได้ครับทุกคน โอ้ย เขาอยู่ในโลกว่ะลืมดู เราจะเนียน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 พันยาจากนั้นก็หลอกฟันมันนี่ไงหลอกฟันมัน เอ้ยเอาว่ะ นายนี่โคบเก่งที่สุดเลยตั้งแต่เราเล่นเกมมาเบอร์2เนี่ยคนที่ชื่อว่าอะไรวะบอกเคยสมหวังงั้นเราก็ขอให้นายเนี่ยสมหวังกับเขาสักทีเถอะนะ จะได้แบบไม่ต้องแบบตั้งชื่อแบบนี้ ดูเหมือนว่าเขาต้องเจออะไรมาเยอะมากเลยเนี่ยเขาแบบคบเยอะจริงๆ ขอบคุณครับที่คบผม เอาเอ้ยเจอมือสไนผมเข้าไปเอาแล้วไงอะว่าไงครับผมลูดหัวไปดี จังหวะนี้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  ลูดหัวไปอีก2ตัว ไม่รู้ว่าขึ้นอัดหัวเรือตัววะ เอ้ยมันจะชุบมันชุบมันชุบ โอ้โหมันชุบแล้ว โอ้เสียดายว่ะ คิวสุดที่รักของผม ไม่ขอมันพันยาอยู่พันยาอยู่ ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน รอดักรอดักรอดัก โอ้เพื่อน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 ขอปิดเกมได้ไหมเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยโดนเพื่อนแย่งไปในที่สุดเฮ้ยได้ MVP เฉย โคตรเฟี้ยวอะครับแว่นของน้าค่อมสังหารไปทั้งหมด6 kill heroic 10 ดาวขนาดพี่ยังเล่นแบบเฟี้ยวๆมาเปรี้ยวมะนาวมันแพงอะไรวะ ช่างมันครับโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พอดีว่าต้องรีบไปนอนนะครับผมอันนี้คือแบบยอมนอนดึกเพื่อมาอัดคลิป ไว้อะไรนะโดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนก็ เห็นในความพยายามของพี่นะครับก็บ๊ายบายครับทุกคนฝันดีทุกคนด้วยนะครับ